มีเท่าไรก็ให้เท่านั้นแหละเปิดเบิ่งมีเงินไปซ่าบ่ เอาเงินซ่ามันเออ ปิดไว้ บ่เรียน10ก็ได้ โอ้คนได้เงินดิจิตอล ถ่ายคลิปกัน ม่วนเสียงแคนเออ เออ
เออคือคักใช่ป่ะ
เออ เออ ไป น้องเพิ่นมาเปิดหมวกจ้า มาสนับสนุนน้องเพิ่นเด้อ ไปจ้า คนหลายบักคักพี่น้อง คือคักคักแน่เนาะ ตลาดแม่ มาพี่มาพี่ 500โอ้ย คนได้เงินหมื่นนี่คือคักขนาดเนาะ
เอาแคนบ่ขายได้บ่ เอาใส่ถุงให้แน่ ห่วยมันบ่ได้ขายนี่
เด็กขายอย่างนี้มาทาใครทำใครทำครับซื้อถุงนึงแถมถุงนึงครับ ถุง5 บาทครับ
นะ เจ้าได้เงินดิจิตอลคนหลายคักเนาะทึกคักคักเลย
หลายขึ้นมา
เออหลายโพดหลายเหลีย เนาะพระเจ้าหมานแหม แต่ว่าเฮา เออคนหลายเนาะใหญ่เนาะพระเจ้าหมาน เออ เจ้าก็สิหมานน่ะติเนาะ
บ่ได้นะ
เอาข่อยก็บ่ได้เด้ ข่อยรวยแหม อยากได้ไปไหนก็บ่ได้
ได้เลย
เออ ก็สิมี มาเที่ยวชมตลาดนัดทุ่งฝนจ้า พี่ละอยากแหงลูก ไปถ้าอยากบอกแม่เด้อ ไปไปทางนั้นก็ไปไป แม่ก็อยากถ่าย น่ากินนะแม่อยากถ่ายน่ากินนะ มาทางพี่
เอาเนื้อติดมันอยู่อันนั้นบ่เอาหลายเพราะว่า
เท่าได้ยังเท่า
ซื้อเห็ด
ซื้อเห็ดดิ มีได้กินกระดากหลายพี่น้องมา ยายต้อยลืมบอกว่า มาเที่ยวตลาดทุ่งฝน มีกับข้าวหลายอย่างหลายอัน แนวสำเร็จแนวบ่สำเร็จ คนหลายคักเนาะคนหวานเนาะ
คนหลายคนโชคเนาะ
เออคน
คนมีโชค
เออเอ้ย
3 มื้อ 4 มื้อแล้วเด้เขาเจ้าได้มา
เตี้ย ไปเดินเดิน แล้วหนูอยากได้อะไร
ไปเจ้า
มีแนวกินแนวเสื้อผ้าอาหารการกินคนหลายมื้อนี่ ทอดตั๊กแตน
สุดท้ายแล้วค่ะแม่คะ กลับด้วยหน่อยค่ะไม่มีเพื่อนแล้วนะ
ไปเดินฝั่งนี้ก็ได้มา ไป
โอ้ยจ้าได้แล้วเบิดแล้ว โทรศัพท์ก็แจ้งว่ารถใหญ่เบิดพอดี
คนก็หลายค่ะ พี่น้องเอ้ย แม่ก็อยากมาทั้งที่นะ ของอยู่ของกินเสื้อผ้า เอ้า
พี่น้อง
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
เอาไหนว่าจะเอาลูกชิ้นมันไม่ใช่ลูกชิ้นแล้วเนี่ย
มีกล่องด้านข้างเลยนะคะ ทอดเผือกทอดไหมคะ5 บาทเลยจ้า
อันนี้จะเป็นร้านยำ ยำทุกอย่าง ยำ เดี๋ยวหนูค่อยๆเดิน เดินไป อันนี้เป็นผักกระแยง ไป เอากุ้งนั่งปูนะ ไปเดินลูก ไปเอาเฟรนช์ฟรายที่หนูชอบ โอ้คนเยอะจังแน่นแน่นเลยแน่นเลย แน่นเลยอยากกินน้ำก็ไปซื้อน้ำไป คึกคักเป็นตะนายเลย ตลาดนัดงวดนี้คึกคัก
โดน
<laughs> ร้านมุ่งขนาดเลย ขายดี
อือหือ
ว่าขั้นใดๆหักกันมา หักกันมา
ใช่เจ้าเรานั่งกินอยู่นั่น
ดักแด่ดักแด่ ดักแด่ดักแด่
จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
คนหลายค่ะ
คนหลายค่ะ
เขา ดีใจเขาว่าเขาจะมาหาเขาไปหาอันเพื่อนเลยว่ามันเลยบ่บอกน้ำห้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว
โทรมา เมียกันไม่ได้ยังไงก็สิ
เออ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายผู้ใดเป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้ว
เอากอดกันไหมกอดกันจะบายกันกอดกันยังไงกัน
มันไม่โทรมาหากันไม่โทรมาหากัน
คุณนะ
<laughs> เจ้ากับพานมาเล่นจักมือเนี่ย
สิบ้านไปอยู่
ปิดเทอมกันเด้อ
จ้ะ
อืม
เนาะ
อืม
โอ้ย
พาได้หากันมา บางคนหลายค่ะคนได้เงินดิจิตอล
ละผู้ใดกันนั่งเป่า
บู๊ย เจ้าได้20,000บ่
ได้มาจะใส่
พญาเตอเด้
ว่าได้ว่าจะบ่ได้หยังจัง
เจ้าเด้หัน
คอยก็บ่มี
เหมือนกัน
บ่ได้
เออ
น้องสองห่อ
คุณไปเอามอง เอา ไปจังไปซื้อบู๊กล้วยกล้วยแหล่ กล้วยม่วง
มันได้หยังของครบกับกล้วย
เดี๋ยวแม่พาไปซื้อมาไป ปลาเผา <laughs> ถึงวัดบ้านวัดเมียง
คือเหมือนบ้านเหมือนเมี่ยงก็จะแบบ
แต่ว่าข่อยบ่ถือหรอกข่อยรวย เออ เออ
แม่จ้อยจ้ามื้อนี้บ่ได้แว่เลยจ้า คือว่าแม่นี่เนาะยากคือหยังนี่ มีคนรอค่ะ เขารอใส่เงินหมื่นนั่น
โว้ย <laughs> เออ สุดยอดเลยคนหลาย
สองคนเหรอ
เที่ยวงานพี่น้อง ตลาดนัดคนหลาย จะมุ่งอย่างวะ ว่าเห็นหอนมองซื้อของมาลูกมา คนเยอะจัง อันนั้นเป็นร้านเนื้อย่าง ร้านเนื้อย่าง อันนี้เป็นขนม โดนัท ลูกชิ้น ไป เอาน้ำอยู่บ่เอาน้ำก่อนบ่
ก็ถูกไหมแล้ว
ไป ไปกันไป โอ้ย คนไหนไปร้านเฟรนช์ฟรายมา ไป หนูไปเรียกเอา
หมดแล้ว
หืม ร้านนู้นก็ได้ไป ร้านนู้นก็ได้ คนหลายพี่น้อง ฮะ เอาไหน เอาให้เพื่อน
เอาแบบไหนคะ แบบผสมไก่หรือว่าแบบเฟรนช์ฟรายล้วน25ถ้วยเลยนะคะ
จ้ะ
เขย่าไหมคะ
เขย่า
เขย่ามองอะไร
ใส่ข้าวโพดกับชีส
ข้าวโพดชีส
จ้า จกเอาเงินอยู่ในนี่นะแม่ให้มา
จักบาท เดี๋ยวแม่เห็นมี
นี่
เขย่าไหมคะ
โจกเอาโลดเงินไป500โดนัท เออ ถึกเลขน้ำเขาอยู่บ่ ถึกเลขน้ำเขาอยู่บ่
จักสิได้บ่ได้
คนรวย
มีบัตรมีหยัง
คนรวย ข่อยก็บ่ได้ดอก
บ่ได้จักคน
เออ คนรวยเนาะ
25ลูกถ้วยเลยค่ะ
อยู่ในนี้พอไหม ตังพอไหมอ่ะ นับดูดิ เอาเงินใส่ ไปเอาน้ำนะ จากน้ำ ฮะ แล้วหนูจะเอาอะไรอีก
475นะคะ นับดูก่อนนะคะ เอาถ้วยเลยค่ะ เรียกถ้วยมาเลยค่ะ ขย่ายังค่ะ
โลด 10 เอาใส่ ไป มันไม่อร่อยเหรอ เออ
สวัสดีค่ะ 20 30 สั่งมานะคะ ได้แล้วจ้า ปลานะคะ หมูทอดนะคะ ปลาจ้า
ชีสมันไม่อร่อยเหรอ ไปซื้อใหม่ก็ได้
ใช่เหรอ
อันนี้ไก่ต้มน้ำปลา
พ่อค้าเริ่มซื้อเลย
ไปหายาบำจ้ะ หายาบำหน่อย พ่ออยากกินลาบเป็ด ฮะ อ่ะ เอาสามถุงเนาะ
สามถุง 50
จ้ะ สามถุง อ่ะ โรตี จะแวะซื้อร้านโรตี อ่ะ เอาเงิน
บาท
50 บาท เอาใบร้อยก็ได้ ใบร้อย ใบร้อยให้เพื่อน เพื่อนจะทอนให้ เป็นโรตีใหม่ๆ สดๆ เนาะจ้ะ <laughs> เอาใส่ลูก ใส่แล้วมาให้แม่ ซื้อเอา
เลือกเอาเลยจ้ะ40 บาทจ้ะ ห่อเลยจ้ะ
ตัวเท่าไหร่ไกลนะ
140จ้า140
เอาตัวนึง
50 บาท
รับมาค่ะ
สับ
จ้าค่ะ
อืม เออ ยายเพลิน
จ้า
เจ้าอะไรจ๊ะ
เอาหมู
หมูกิน
เอาดูข้างจะเห็นไหม
แม่นมันเสียบกันไง
มากเห็นดู
อ่ะเปิดให้แม่หน่อย140 140
เจ้าเอาเงินมาเอาเงิน
ถึงเลขว่า10,000
ข่อยบ่ได้นะหมูแม่โอ้ข่อยคนรวยข่อยบ่ได้หยังดอก
คือกันละยาย <laughs> ซื้อกินคือเก่าแหละ
มาตอนนี้มีแต่พ่อค้ากับอัน
อุ้ยมีแต่คนรวยได้อเดี๋ยวนี้เออคนรวยคนรวยเอาให้เพื่อน
เอารุ่นเขาเจ้าได้ก้อนเขาเจ้าก็เบิดก้อนหนังใหญ่
เออ เอาเที่ยหลังวะ
ที่หลังเอาที่หลัง
เอาไก่บอก
เอาไก่ตัวนึง
เออเอาตัวนี้เด้อตัวข้างหลัง
ใส่ที่โคตรเพิ่นเกิน
เออเออ
อันนี้40เนาะลูกทอน400
แม่ให้แม่
เดี๋ยวจะเด้อค่ะ
อันนี้เงินข่อยเอาเลย
จ้าแป๊บนึงค่ะ
คนนึงที่ผมให้แม่ค้าแม่ค้าลืม
มันก็สิง่วง
ค้าลืมไว้
เออวุ้ยคนถือเลขกับพวกกะเลียคนเนาะ
ก็เลยเบอร์
คนถือเลขกับพวกกะเลีย คนได้เงินดิจิตอลไหม
ขายดีนะเนาะแม่
เอาลาตัวหลัง เอายาย
70 บาทจ้า
กดกับพ่อหมานค่ะ ย่างตะ
หมานเบิดเฮียน
เออเนาะได้สู้คนเป็น
ผู้ใดบ่เทียนนะเป็นแต่สวรรค์
40,000 50,000เด้
เออ
ถือเลขกับว่าปาน
เออแต่นี่อยู่ผู้ใด
เจ้าใส่อีกถุงหนึงเขาได้ถุงหนึงเขาจะแบ่งกันไปไปหันถุงหนึงกินเออ กดโพบักโม่บักแตง มานค่ะ
อันนี้นะจ้า
ขอบคุณค่ะจ่ายแล้วนะจ๊ะ ไป ปาดองุ่นที่งามแต่ปะ
เอาไปเลี้ยวหาอยู่
โลละ60บ่จ้ะ
ครับผม 60
แม่เรียกมังกรเลยนะคะโล60
ซื้ออัน
อันนี้ดำๆดำๆมันสารแม่
อันนี้เท่าไหร่ล่ะ
อันนี้52 บาทแม่
จ้ะ เอาใส่อีกนี่แหละ
จะรู้นึงเนาะ
เออ โอเคโอเคโอเค60 บาท แป้งนี่แซ่บบ่วะ
มันขึ้นไม่สวยใช่ไหม
เออ
เดิน
แมวโลนึงอะค่ะ
เอาตังค์ให้แม่หน่อย ตังค์ให้แม่หน่อย60
ของคุณแม่72เอา70 บาทค่ะใช่ค่ะ เป็นกสิกรไทยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ ตามใบ
จ้ะ และ
ครับขอบคุณครับ
กสิกรไทยค่ะ
ข้าวขาหมู เอาแม่บำ เจ้ามาขายของ ที่โดนแล้วมันบ่
โดนแล้ว
เออเป็นจังได
น้องหาน
ติ
น้องก็ออกมาบ้าน
โอ้ยว่าอยู่
นอนอยู่ห้องไอซียู3 อาทิตย์
ป้าดสิ
จากออกกับห้องกับแม่วันจันทร์
โอ้สู้เอาสู้เอาเด้อ สู้สู้
บ่ได้ขาย
สวัสดีย่าก่อน
สวัสดีค่ะ ต้องพูดกันได้ยังไง
เออ อันเอาเราหายาบำดูสั่น
ผู้ใดก็ถามหามันบ่มีขาย
เออ เราหายาบำ เดี๋ยวเอาข้าวขาหมูให้พ่อก่อน นะ เอาข้าวสุดหนึ่งค่ะ50 บาท
ขอกินด้วยนะ
เออ ข้าวขาหมู
ขาหมูสุดหนึ่งจ้า
จ้าเออ ขาหมูสุดหนึ่ง
เท่าไหร่ดีจ๊ะ
50 บาท50 บาท
ใส่รวมกันเลย
หน้าหมูกรอบ สุดหนึ่งน้ำปลาเด้อของแม่
มันจะดีใจได้30,000
ก็อ่อนซ้อนนะ อ่อนซ้อนเพิ่น
แต่ว่าคนละคนที่เก่าหั่นล่ะที่เอาของเขาไปบ่ได้ก็ได้แต่ซื้อ
เอา
มันเอ้ ของเจ้าหมื่นของข่อยหมื่นสิไปเอาของ
แม่นก็แม่นอยู่ล่ะมันหังบ่ได้ยากกันตัวล่ะ เออมันก็ได้ซื้อสุคนตัวล่ะ น้ำปลาเด้อลูกหยิบผักบ่ได้เด้อ
ครับผมสักครู่นะครับ
เออเดี๋ยวถ่าเดี๋ยวถ่า40ไม่แม่40ขนมจีนค่ะ อันนี้เป็นผลไม้ สับปะรดคืองามเสียมม่งๆค่ะ
เห็นใบครับพี่พ่อ
เกือบถุงเท่า
ซื้อสดนะคะ
เออนี่
30 บาท หน่อย ครับคีบก่อนเลยครับ
บ่กล้าได้น้ำเขาบ่ล่ะลูก ได้เงินดิจิตอลน้ำเขาบ่
บ่ได้
แต่แม่ก็บ่ได้ดอก
มาขายของเอาเขานะ
เออ <laughs> ไม่มีสิทธิ์เลย กันลาแม่ก็บ่ได้ให้กันละ ครับจ่ายแล้วนะคะ ส่วนหวาดคิ้วเฮาสิได้บ่ล่ะหั่น มีถั่วดำบ่จ้ะ
มันละจ้ะ
โอ้ย
ถั่วดำ
พ่อใหญ่มักถั่วดำไหม
จ้ะ เต็มกะละมังกับเบิดไหม
ดิพ่อใหญ่มักถั่วดำ กัสสันเอาอีกนะ
เราก็ได้หวาน
ครับ3 ถุง 40ครับ
อันนี้เป็นร้านของหวานนะคะ
ผสมกันก็ได้
เอาแตงไทยถุงหนึ่ง
ได้ทุกอย่าง
แตงไทยหนึ่งถุงแล้วก็บะอื้อ
ให้มั้งบักอื้อหนึ่ง
เออเอาเงิน
สักบาท
40อันนี้เป็นร้านของหวานนะจ๊ะ
ไม่มีแล้ว
เอาใบร้อยก็ได้ลูก
15 บาท3 ถุง 40ครับ
จ่ายตาเขาก่อน
ทอน60บาท
โพดกับพวกเพิ่นหมานเงินเนาะ เขาเจ้าหมานเงินมันกับพวกกับพวกเขาเจ้าได้เงินสะดอก
จ้า
<laughs>
อ่อนสายอยู่แม่ค้าก็บ่ได้
เอออ่อนซ่อนยังไง การข่อยก็บ่ได้ ข่อยก็บ่ได้คือกัน บ่ได้เงินดิจิตอล
เจ้าก็ไปเฮ็ดอันบัตรอันคนจน
เฮ็ดอยู่หลายเที่ยแล้วมันบ่ได้ <laughs> สิแม่นจังซั่นล่ะติ <laughs> เออ ไปเดินไปที่ซื้อน้ำเลย ซื้อน้ำเลย
ทำไมเขาไม่เขียนว่าปูนา
นะ
เขียนว่าปูม้า
เอ้า มันไม่ใช่ปูนาเนาะ มันเป็นปูม้า หม่าล่า อันนี้เป็นหม่าล่า เอาอีกป่ะ เอาอีกไหม นมสดแก้วหนึ่ง โค้กแก้วหนึ่งครับ
ไข่มุกเบิดนะครับ
ไข่มุกไม่เอาค่ะ
ถ้าเย็นมันสิบ่หวานปานใด
50 บาท ตังค์พอไหม
ได้ตังค์ทอนด้วยใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้ หวานๆ นะพี่มอส พี่มอสหวานๆ นะ
เรียกว่าครับพ่อ
เอา 72 คือบ่เห็นมา
ซื้ออะไรเถอะ
ไปกินโรงทานโรงเหนียวเด้อ
อยู่ไสลูก
วัดบ้านครับ
โอ้ย วัดบ้านหวา โอเคค่ะ โอเคค่ะ
มีโรงทานโรงเหนียว
โอเคค่ะ สาธุ ซื้อได้เงินน่ะนะหมู่ว่าเนี่ย
บ่ได้ครับ
เอาหมดเด้
บ่ได้คือกันครับ
อ้าว มันเป็นหยังหมด
เขาอันลงทะเบียนใหม่แล้วเขาก็เลยตัดออกเลยนะครับ
โอ้ อันมึงได้แต่พุ่นปีกายนี่แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ ซั่นหวา โอ้ย เป็นคนรวยตัวน่ะ แต่อันสั้นเขาเจ้าได้คักเนาะสู ยายอุบลได้แต่ยายอุบลบ่
อุบลครับ บ่ได้นะครับ
อ้าว บ่ได้
ไม่ได้ร้อยครับพ่อ
บ่ได้จักคนน่ะ
บ่ได้จักคนเลยครับ
เออ เอาตังค์ให้พ่อมายัง 50 บาทพอดีบ่ลูก
แม่นครับ
เออ ซื้อเอา ซื้อเอานะ โน่นของลูก เอารอดแม่
ได้ ได้
ตังค์เหลือไหม แม่ไม่ดูก่อน